5 4 3 2 1
เฮ้ยมึงว่าเสื้อกูสวยป่ะ
ไม่สวยไปต่อ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
เสื้อเนี้ยซื้อไหนนะ
ซื้อแถวจตุจักร
ร้านมันคุ้น
เออ
ใช่ไวซอยช็อปปะ
อ่ะฝากไปฝากไป
ขอฝากนะครับร้านไวซอยช็อปนะครับเสื้อสวยๆนะครับเข้าไปดูนะครับถูกและดีมีอยู่จริง
ขายช่วยเพื่อนขายช่วยเพื่อนขาย
เฮ้ยแต่ตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้ไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับพวกเรากินมันติดเผือกครับผมแก๊ปครับ
ผมนนท์ครับ
ผมเบสครับ
โชครับ
มีอะไรมาให้พวกกูทำ
อ๋อ วันนี้ <laughs> เหมือนเดิมแหละมีเกมมาให้เล่น
ทำไรอ่ะ
กูจะให้พวกมึงทายเพลง
Okay.
ง่ายไหม
เรื่องขนาด
สบายฟังเพลงช้างวันอยู่แล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนมันไม่ง่ายขนาดนั้น
お前はもう死んでいる。何？
อยากรู้ไหม
อะไรวะ
สะดุ้งเหรอ
อะไรวะ
มือกูแทบหักไอ้สัส
อะไรวะสะดุ้งเลยสัส
โอเคกติกาเนี่ยกูจะให้พวกมึงทายเพลงแต่ว่า กูมีอะไรที่มันยากกว่านั้น สงสัยไหมคืออะไร
อะไรอ่ะ
โดยที่กูเนี่ยจะให้พวกมึงเนี่ยเลือก ว่ามึงจะเลือกฟังนาทีไหนของเพลง
Okay.
หลังจากเลือกแล้วกูกดเพลงปุ๊บ มีเวลา5วิในการฟัง
5 วิแค่5 วิเหรอ
ใช่
เพลงอะไรเพลงไทยเหรอ
มี หมดเลย
ทั่วโลก
สากลไทย
ไม่ทั่วโลกหรอกก็
อินเดียก็มีเหรอ
แล้วว่าเพลงโปรตุเกสมามึงจะตอบไง
มีเพลงไทยเพลงสากลแล้วก็เพลงเกาหลีอะไรประมาณนั้น
ดังนะว่างั้น
ถ้าเปิดดังก็ดังอ่ะ
เฮ้ยต่อยน้ำเลยปะ
โปรดิวเซอร์มันเอาไว้มันมีอาถรรพ์ของมันนะโปรดิวเซอร์ทำอยู่หลังกล้องนะ
ต้องโดนแล้วแหละ
หยอกหยอกหยอกโดย
แล้วช่วยกันทายเหรอหรืออะไร
ไม่แข่งกันเป็นคู่
อีกแล้วแข่งขันอีกแล้ว
แบ่งให้กูบ้างครั้งนั้นหรือยังไง
ไม่แบ่งพวกมึงแบ่งกันเอง
มึงไม่ทำงานที่อะไรเลย
ไม่ทำกูคิดเกมมาแล้วอ่ะ
โอเลยปะหรือไง
ฮะ
โอเลยปะ
จะโอก็โอ สลับที่ก่อนสลับที่ก่อนสลับที่ก่อน
สลับที่สลับที่สลับที่
โลกเฉย เดี๋ยวเล่นเพลงไอ้แก๊ปนั่งคนละที่กัน
อ้าวเอาเหี้ย
บอกไหมเพลงไทยเพลงเกาหลีหรือไม่บอกอะไรเลย
ไม่บอก พวกมึงเลือกเลยว่าจะเอานาทีที่เท่าไหร่
Okay.
เท่าไหร่มันมีกี่นาทีอ่ะ
เพลงเนี้ยนะ
มีสี่
4 นาที
สี่
เอาสัก2 นาทีครึ่ง
2 นาทีครึ่งไอ้เหี้ยไม่2 ครึ่งมันไม่โซโล่แล้วเหรอวะ
ก็กูอยากฟังโซโล่
ทุเรศ2 นาทีครึ่งครับ2 นาทีครึ่ง
สองทีครึ่งกูให้5 วินะแล้วกูจะหยุดเลยนะ
ได้
3 2 1
오빤 강남스타일.
โอ้โห
แม่งแม่งที่หาย
ไอ้เหี้ย
เป็นไง
ของจริงสัตว์อ่ะ
เป็นไง
ไอ้เหี้ย
แม่งชนน้ำพอดี
ง่ายเกิน
ไอ้เหี้ยแบบพอดีเป๊ะแบบ
พอดีเป๊ะ
ปุ๊บแล้วแบบ
เป็นไง
น้ำสาย
รู้คำตอบยัง
แล้วรู้คำตอบหรือเปล่า
ชื่อเพลงมันชื่ออะไร
รู้หรือเปล่าคำตอบอ่ะ
กำนันสไตล์
เออชื่อมันชื่อกัน ตอบอ่ะตอบ
ตอบเลยว่า
ตอบ
ตอบมา
กำนันสไตล์ครับของ
ทรายของพี่ทราย
อะไรนะกำนันสไตล์
กังนำสไตล์กำนำสไตล์นั่นเสือร้องไห้แล้ว
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอเคตาแรกเลยตาแรก
เพลงแรก4 นาที 12 วินาที
โอ้เอาเท่าไหร่
เอาสัก1 นาที 20
1 นาที 20
ถือว่ามีเหตุผลเพราะว่ามันจะเริ่ม intro แรก
3 2 1 ไป
หมดแล้ว
เฮ้ยเพลงอะไรวะ
มือพี่ตูนไงก็ชื่อเพลงก็บอกเลย
โอ้ยตอแหลเหี้ย
ใครลองผมรู้ใครลอง
รู้คำตอบยัง
มึงตอบ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เมื่อกี้คำตอบใช่ไหม
วิ่งแบบพี่ตูนอย่างกู
มั่นใจไหม
มั่นใจ
ให้เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ไม่เหมือนถึงเปลี่ยนแฟนอะ
Nope.
อะไร
มั่นใจนะ
มั่นใจ
ขอคำตอบอีกที
วิ่งแบบพี่ตูนของยังกู
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
ถอดเลยมาดิ น่าชิบหาย เพลงนี้นะ3 นาที 57 วิ
Okay.
พวกคุณจะฟังท่อนไหนครับ
มึงต้องเรียกอะไรมึงแม่น
เพลงนาที3 นาที 57 วิเหรอ
3
ใช่
เอาสักไอ้เหี้ยนาที3เลยนะ1 นาที
1 นาที
50
1 นาที 50 1 นาที 50ครับ1 นาที 50
1 นาที 50มีเวลา3 วินาทีนะครับ
5
5 วิ
ไม่เออว่ะ
เฮ้ยหลงแล้วทีมงานกู
เอาไป
ดีกว่าไปลงทุกข์อบายมุขมันก็ไม่มี
หมดเวลา
อะไรอะชื่ออะไรกูไม่รู้กูไม่ชัวร์
มันชื่อเพลงว่าซุปเปอร์วาเลนไทน์
เฮ้ย
ตอบว่าตอบเนาะ
ตอบเลย
ตอบว่าเพลงซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับน่าชื่อเนี้ย
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอเค
แม่งอยู่แบบ
โคตรแม่นแต่ว่าท่อนนี้มันไม่ใช่ท่อนจำเท่าไหร่แต่ว่าจำดนตรีได้
เอ๊ะทำไมพวกมึงเก่งกันจังวะ
ไอ้เหี้ยกูฟัง
มือกีตาร์
อดีตมือกีตาร์
อุตส่าห์เอาแบบยากๆมาแล้วเนี่ย
นักดนตรีนะครับ
นักดนตรี
Okay.
เพลงต่อไปความยาว3 นาที 44 วินาทีครับ
20
มึงเลือกเลยมึงเลือกเพลงแรกก็ถูก
ท่อนไหนฮะ5 วินาที
3 นาที 20
3:20 เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยตายไปเนี่ย
มีเวลา5 วินาทีครับ3 2 1 ไป
หมดแล้วครับ
ไม่รู้
โอ้มึงเกาะเพื่อนอะเนี่ยไอ้ตัวนั้นอะเอาตอบดิ
Baby ของจัสตินบีเบอร์
มั่นใจนะ
มั่นใจ
มึงรู้ได้ไงวะ
ก็คนเขาฟังเพลงไม่ฟังแต่ผู้หญิง
เพื่อนถามทำไมไม่ตอบเขาอะ
โอ้ยเบบี้จะเต้นตอบ
และคำตอบก็คือ ถูกต้องครับผม อ้าวมาที่ข้อต่อไปนะครับผม
มา2 นาทีเท่าไหร่นะ
2 นาที 10 วิ
2 นาที 10เหรอ นาทีครึ่งก็ได้นาทีครึ่งก็ได้
นาทีครึ่งนะ
เชี่ยกูเปิดมาโซโล่จบเลยนะมึงทีนะ
3 2 1
I fuck a bitch, I forgot name. I can't vibe in no wetter rain.
หมดแล้วครับ
โอ้โห อิซอมาบารูแชง
ตอบ
รู้ยังว่าเพลงอะไร
ตอบว่าตอบนะ
ตอบ
ตอบว่ากุชิแกงครับผม
เฮ้ย
สบายเพลงง่าย
มันเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
ไปต่อไปกี่นาทีครับ
เพลงต่อไป4 นาที 54 วินาทีครับ
4 นาที 30
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยมึงยังยากวะ
เปลี่ยนเพลงให้มันปะล่ะกูว่ามันไม่ได้ว่ะ
มึงอย่าร้องหูกันดิไอ้เหี้ย
เอาลองก่อนลองก่อนลองก่อน ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็
มันสองคนไม่น่าจะได้เลย
เอาให้มันลองก่อน
อย่าดูถูกอย่าดูถูก
Okay.
ได้มีเวลา5 วินาทีนะครับ3 2 1 ไป
เพลงเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
3 นาที 40
ครับมีเหตุผล
เพลงจบวันนี้
ให้เรื่องใหม่ให้เรื่องใหม่
ให้เรื่องใหม่
ถือว่าไม่ได้กินที่อะไรเลย
เมื่อกี้4 นาที 30
เอา2 นาที 12
2 นาที 12โอ้โหต้อง12เลยนะ เหมือนลู่เลยมึงนะ มีเวลา5 วินาทีนะครับ3 2 1 ไป
หมดเวลาครับ
นี่หว่าเดี๋ยวแต่จำชื่อเพลงไม่ได้
นึกนึกนึกกูเกาะมึงอยู่นะ
เคยเปิด
อยู่นี่หว่า
ผมเคยเปิดให้คุณฟังอ่ะ
ฟังเปิดกูอยู่
ของดากอนปะ
เดี๋ยวก่อนที่
เรื่องเสบียงว่าไง
ของดากอนบอกพ่อ
ของใครของใคร
ค่อยๆนึกค่อยๆนึก
BTS ป่ะ
BTS ถูก
แต่เพลงชื่อเพลงเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ใช่ใช่มันเอ๊ะเพลงอะไรแบบนี้วะใช่
แต่ชื่อเพลงเนี่ยกูจำไม่ได้แต่ BTS อะ
นึกเด็กนึกเพลงดังๆอะที่มันมีอะในหนึ่งมันน่าเปิดเพลงดังมา
แต่ BTS แน่นอนอะ
กูรู้ว่า BTS แต่ว่า
จำไม่ได้ไง ตั้งแต่ครึ่งหนึ่งนะ
เอาครึ่งหนึ่งไหม
ครึ่งหนึ่งมึงก็ยังแพ้อยู่ดี
เออครึ่งหนึ่งกูเอาอะ
มึงก็เสี่ยงเอาไปเลยดิ
ครึ่งหนึ่งนะ
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ก็ถูกครึ่งหนึ่ง ตบมือหน่อยตบมือแบบครึ่งหนึ่ง ถูกครึ่งหนึ่ง
มันชื่อเพลงว่าอะไร
เพลง Fire ครับผม
อ๋อมีคำว่าไฟอยู่เหมือนกันที่มันร้อง
ไอ้นี่อ๋อไอ้นี่อ๋ออย่างเดียวไม่ทำที่อะไรเลยอ๋อ ข้อต่อไป เพลงนี้ มีความยาว4นาที23วินาทีครับ
เยอะมาก
ไอ้แก๊ปยิ้มหน่อยเฮ้ย
Okay.
เครียดนะเนี่ย
เออ
โดนลงโทษเปล่าก็ไม่รู้มันไม่บอกที่อะไรเลยเนี่ย
เออไม่บอกส้นตีนเลย
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด
พวกคุณจะฟังท่อนไหนฮะ
4 นาที 23เหรอ
เดี๋ยวจะ23เอาต้นๆบ้างไหม
ต้นๆมั้งได้
1 นาทีไป
1นาทีนะ
เออเล่นทวนๆไป1 นาที ปรากฏแม่งมาแบบว่า เอ้ยไม่ใช่ว่าเป็น MV นะมึงช่วงนาทีแรกมันเป็น MV แต่ MV อะ
เฮ้ยถ้า MV มันต้อง5 นาทีขึ้น
มันต้อง 5 นาทีใช่ไหม
เอา1นาทีนะฮะ
เออ
อ่านตอน1 นาที
มีเวลา5วินาที3 2 1ไปครับ
Although my heart
โอ้ย
I'm in love with your body.
เอชาเลนก็มาว่ะ
เปิดเพลง
ต่อไป
รู้คำตอบยัง
เอาแล้ว Shape of You
เออ
ใช่เพลงพี่แบงค์ว่าพี่แบงค์หมกแก๊สอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อย่ากูไม่เกี่ยวนะเนี่ยกูไม่เกี่ยวนะ
อ่ะ ตอบครับ
เอาตอบ
เพลงอะไรฮะ
Shape of You ครับ
เอชาเลนครับ
เอ็ดชีรัน
ไอเชียอะไรเอชีรอน
มั่นใจเปล่า
มั่นใจ
ให้โอกาสเปลี่ยน
ไม่เหรอ
ไม่เปลี่ยน
แน่ใจนะ
เออ
เออ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม เกินไป
เฮ้ยเพลงต่อไปกูตอบดีแล้ว
มาเพลงต่อไปเพลงนี้4นาที5วินาทีครับ
เอาเลย
ฟังท่อนไหนฮะ
หนึ่งไหมหนึ่งครึ่งไหม
ได้หนึ่งครึ่งอ่ะ
หนึ่งครึ่ง
สรุปใครเลือก
อ๋อเหี้ย หนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่ง
มีเวลา5วินาทีครับ3 2 1ไป
รู้กูรู้
เปิดละ
จีหอยพี่เสดิร์ด
แน่ใจ
นี่ก็แน่ใจฟังแต่ป.4 อ่ะ
ไม่เปลี่ยนคำตอบนะ
ไม่เปลี่ยนครับ
ชอบหอยไหม
ชอบ
ตอบพร้อมกัน
จีหอยพี่เสดิร์ดครับ
เจอพี่เสด็จ
ไม่พร้อมกัน
จีหอยพี่เสดิร์ดครับผม
เจหอยพี่เสด็จ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
ข้อสุดท้ายของทีมนี้แล้วครับ
เต็มสุดท้ายเต็มบอกเลย
แต่คนข้างๆมึงไม่เต็มใช่ไหม
ใคร
ไอเบสเหรอ
เอาแล้วมันข้างกันละกันด้วยไม่เต็มทั้งคู่แล้วปรากฏอ่ะ
เพลงนี้ความยาว4นาที42วินาทีครับ
4 นาที 42
พวกคุณจะเลือกฟังท่อนไหนฮะ
เอาแบบ ต่อให้เด็กกันไหม
แต่ได้ท่อนโซโล่บ้างอ่ะ
เอ้ยเอาต่อไหมแบบต่อ
อ่ะต่อ
แบบ
เอา4 นาที 42เลย
เอา
เฮ้ยไม่เอาพ่อมึง
จริงนะ
เอามึงต่อไหมเหรอ
เกินไปเมื่อเปิดมาไม่เจอเฮียอะไรเลยอาจจะแบบสัก4 นาทีก็ได้แบบเกือบท้ายแล้วอะไรเงี้ย
อ่ะ4 นาทีอ่ะ
4 นาที
4นาที
ต่อให้เด็กกันไปเดี๋ยวจะหาว่าทีมรังแก
มีเวลา5วินาทีครับ3 2 1ไป
หมดเวลาครับ
อ๋อการจะพูดชื่อเพลงเลยเมื่อกี้
อ๋ออีกแล้วเหรอ
การจะพูดชื่อเพลงเลย
อะไรวะ
เมื่อกี้พอห้าปุ๊บไม่ตัดมันเป็นชื่อเพลงต่อจากนี้เลย
รู้ของคาราบาวอ่ะ
ใช่ของคาราบาวชื่อเพลงเพลงเนี้ยไม่ได้เลยเปิดปุ๊บโอ้โหคนตีกันแน่นอน
วันนี้พกเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หนุ่มบาวเปล่าหนุ่มบาว
ปั่นเก่งกูรู้เนี่ยโลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นคนชื่อบัวลอย
บัวลอย
บัวลอย
มั่นใจเปล่า
เยอะ
บัวลอยแอคคาราบาวครับ
ทองหยิบทองหยอดเปล่า
ไม่ใช่
ฝอยทองเหรอ
เอ้ย
อะไร
ตัวข้างนอกนะมึงนะ
มึงเดี๋ยวจะตามพวกมึงนะเดี๋ยวรู้
ผมให้โอกาสคุณเปลี่ยนคำตอบ
ไม่เปลี่ยน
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 ผมเชื่อใจเพื่อนผม
ลอดช่องเปล่าลอดช่องเปล่าใช่บัวลอยเปล่า
รู้สึกว่าคุณจะไม่ตอบเหี้ยอะไรเลยนะเกาะเพื่อนอย่างเดียวเลย
กูเนี่ยเป็นคนหาเวลาให้มัน
ปรึกษากันแล้ว
ตอบคำตอบอีกที
บัวลอยครับคาราบาว
ตอบพร้อมกัน
1 2 3
บัวลอยคาราบาว
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
ไม่กี่เพลงวะ
5 เพลง
หมดแล้วทีม
ครบแล้วดิ
เฮ้ย
ชนะแล้วดิ
ทีมมึงถูกหมดเลย
สรุปคะแนนนี่
ถูกหมดเลยอ่ะ
สรุปคะแนน
มึงได้5 คะแนนเต็มครับผม ง่ายไปพวกวะเฮ้ย
เพลงสุดท้ายความยาว6 นาที 9 นะวิ
อย่างเหี้ยแล้วเดี๋ยว
2:50
2 นาที 50
ไม่รอดแล้วล่ะ
เพลงสากล6 นาทีกว่า
เวลา5 วินาทีนะครับ3 2 1ไป
Kneel before General Zod, this planet's Krypton. No Asgard, Asgard.
เวลาครับ
I'll be
ตอบไป
แล้วก็ของอีมิเนียม
อีกทีสิ
ให้เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนนะ
ให้เปลี่ยนฟรีอ่ะ
เปลี่ยนทำไม
ถูกต้องครับ
แค่คือข้อเพลงกูมันยากอะ
สรุป
เพลงเกาหลีอ่ะ
สรุปเลยก็คือ ไอ้สองคนนี้ได้4 ครึ่งนะครับผม เย่4 ครึ่งตบมือ
ก็จบไปกับการที่เราต้องมานั่งทายเพลงนะก็ทรมานหน่อยๆแต่ว่าชนะก็คือชนะ ชาวมงไม่เอาไม่เล่นละ ก็ทีมผมกับแก๊ปชนะไปนะก็สุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับตอนนี้นะครับ
เอาแล้วลำบากคุยกัน
เอาละ
นั่นแหละก็นะเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยนะครับมีเกมอะไรเงี้ยมาให้เล่นกันมาให้ดูสนุกสนานกันนะดูพวกเราเล่นเดี๋ยวไปเล่นเองก็สนุกดี ก็ จบคลิปไว้แค่นี้ครับผม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
ต้องเรียนนะ
ดีนิ้วดีนิ้วหน่อย
ดีนิ้วหน่อยดีครบทุกคน
มึงเอาดีก่อน
มันไม่ดังอ่ะ